เราไปดูกันนะครับ ไปดูนะฮะต้นยางนะครับตอนนี้น้องปรัชอ้าวเป็นไงวะน้องปรัชไปดูต้นอื่นสิ เป็นไงบ้างครับมันจะเยอะไหม มันมีเม็ดด้วยนะ
เม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดยางอะลูกลูกยางมันจะมีเม็ดมันอยู่โอ้ยนี่อ่ะเนี่ยปรัช เนี่ยมาดูนี่แล้วอุ้ยนี่ยังเยอะเลย นี่มานั่งดูข้างกันนี่นะฮะ เอานั่งลงครับ
เอาต้นไม้ออกได้ไหมอ่ะ
เอาใบไม้ออกอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งจับเดี๋ยวนั้นหนูนั่งก่อน นั่งดูกล้องก่อนอย่านั่งบนตักครับอย่านั่งบนที่มันเจ็บมาก่อนนั่งก่อนนี่ยืนย่อย่อนั่งย่อย่อ เอ่อท่านผู้ชมฮะ น้องปรัชกับคุณพ่อเราก็มาชม นี่นะฮะ แข็งไหมตึกๆเป็นก้อนนะฮะอุ้ย เป็นไงฮะ เหม็นไหม
เป็นน้ำ
เป็นน้ำนะฮะน้ำยางนะฮะเอานั่งลงนิดนึงเช็ดได้นะฮะ
เช็ดได้
เป็นไงบ้างครับ
เช็ดได้ไม่เปื้อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ สวนของป้าดานะฮะเพื่อมาดูมาทานข้าวในช่วงของปีใหม่
ทุกคนครับเช็ดได้แต่ไม่เปื้อน
ไม่เปื้อนนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นสีขาว
ครับเราก็เลยมา
เนี่ยมันมันสัมผัสดูมัน
มันเป็นในนึกแบบนึกแบบ
จับ จับ
เป็นไงฮะ
จับ
สัมผัสแล้วเป็นไงฮะ
จับจับ จับบ้างดิ
พอไม่จับมันมันมันกัดไหมเดี๋ยวมันกัดทำไงอะ
มันไม่กัด
ยางมันกัดนะเป็นผื่นเลยนะยางกัด ฮะ
จำกัดต้นไม้ได้ไหมอ่ะ
ได้ นะ
เนี่ยมันจะร้อน
อ่ะเราถ่ายรูปนี้ภาพนิ่งนี้นะ
ทำไมในการ์ตูนเขาถือได้
ถืออะไร
ถือต้นยาง
ถือยางเหรอ
อืม
นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ สวนยางนะครับน้องปรัชก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการกรีดยางนี่ต้นเรียกต้นยางพารานะฮะอันนี้เป็นทางนะฮะทางให้น้ำยาง มันไหลลงมาที่กระบวย นะฮะกระบวยรองน้ำยาง นะครับ โอเคไหม
ตอนนี้น้องปัดได้แล้ว
อืม
เนี่ยมันนุ่มๆอ่ะ
มันนุ่มๆเหรอมันนิ่มๆนุ่มมากเหรอ
เหมือนเหมือนวุ้นอ่ะ
อุ้ยวุ้นเลยเหรอ กินไม่ได้นะไม่กินนะถึงตายเลยนะ อ่าโอเค bye bye คอนเทนต์สวนยางก็
ก็จะเอาไปขายก็ได้
เจ้าของเขาเอาไปขายนะ
ฮะ
อืม
ขายให้เพื่อชาวบ้านเขา เขามาทำยางกัน
โอ้ เอ๊ะทำไมผมเราแปลกๆไหมป่ะโอเคป่ะ
ว่าต้นนั้น
ยางพารายางพารายางพารา สวนยางนะฮะ ยางยางยาง ยาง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 ป่ะเราเดินดูนะฮะ ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับของยางพารานะฮะ สวนยาง ร่มรื่น แต่เต็มไปด้วยเรื่องของ มูลค่า
ทุกคนครับ
ครับ
มองขึ้นไปด้านบนดิทำไมต้นนี้ดำจัง
ทำไมต้นนี้ดำเหรอ อืม
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยดำ
อือฮึ
ทุกคนครับทำไมถึงมันดำ
ทำไมถึงดำอ่ะ พอรู้ไหม ทำไมรู้ฮะ
มาดู
นี่นะฮะ
นี่
คอนเทนต์ ไป ไป เอ้ยยางมันกัดนะ ยางกัดงัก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 ยางมีปากไหมกัดได้ไหม เออไม่มีปากแล้วมันกัดได้ไง
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> โอเคป่ะ
เพราะเราเราต้องนอนที่นี่เลยใช่ไหม
ง่ายเดี๋ยวเราก็กลับ
ครับมาดูตรงนี้ครับ
เดี๋ยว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 น้องปรัชเดินไปเลยครับ สวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีกับผมดรชันเราวันนี้น้องปรัชจะมาเรียนรู้เรื่องของการกรีดยางนะฮะ น้องปรัชเห็นไหมฮะ
นี่คืออะไรลูก
นั่งดู เอ่อยางตัวนี้คือต้นยางพารานะฮะและก็อันนี้คือการกรีดนะครับเพื่อให้ยางนั้นน่ะ มันไหลลง
ปวดเจ็บ
อะไรนะปวดเยี่ยวโอ้โหจะถ่ายรายการแล้วปวดเยี่ยวตัวนี้อีกแล้ว
เดี๋ยว ไปเยี่ยตรงนี้ได้ไหม
อ่ะไปเลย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 โอ้โหคุณนี่ โอ้กำลังจะทำคอนเทนต์กรีดยางอยู่มาปวดเยี่ยวอ่ะนี่ไปเยี่ยวนั้นเลยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่นทางนั้นเลยนู่นต้นนู้น มันใช่ไหมล่ะเด็กคนนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับ แหมกำลังจะเทคแล้วเลยครับปวดเยี่ยวเฉยเลย
นี่คืออะไรลูก
นั่งดู เอ่อยางตัวนี้คือต้นยางพารานะฮะและก็อันนี้คือการกรีดนะครับเพื่อให้ยางนั้นน่ะ มันไหลลง
ปวดเจ็บ
อะไรนะปวดเยี่ยวโอ้โหจะถ่ายรายการแล้วปวดเยี่ยวตัวนี้อีกแล้ว
ครับมาดูตรงนี้ครับ
เดี๋ยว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 น้องปรัชเดินไปเลยครับ สวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีกับผมดรชันเราวันนี้น้องปรัชจะมาเรียนรู้เรื่องของการกรีดยางนะฮะ น้องปรัชเห็นไหมฮะ
เอ๊ะคืออะไรลูก
นั่งดู เอ่อยางตัวนี้คือต้นยางพารานะฮะและก็อันนี้คือการกรีดนะครับเพื่อให้ยางนั้นน่ะมันไหลลง
ปวดเจ็บ
อะไรนะปวดเยี่ยวโอ้โหจะถ่ายรายการมาปวดเยี่ยวตัวนี้อีกนะ
เดี๋ยว ไปเยี่ยตรงนู้นได้ไหม
อ่ะไปเลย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 โอ้โหคุณนี่ โอ้กำลังจะทำคอนเทนต์กรีดยางอยู่มาปวดเยี่ยวนี่ไปเยี่ยวนั้นเลยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่นทางนั้นเลยนู่นต้นนู้น มันใช่ไหมล่ะเด็กคนนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับ แหมกำลังจะเทคแล้วนะครับปวดเยี่ยวเฉยเลย